สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับดิฉันณรดาก่อสุวรรณนะคะ กับช่วงนี้ค่ะ Most Insight และทุกวันพฤหัสบดีแบบนี้นะคะ แนนจะมาพูดถึงเรื่องราวของรู้ทันเทคโนโลยี เชื่อว่าใครหลาย ๆ คนนั้นกลับเข้าสู่โหมดของการทำงานโดยตามปกติแล้วล่ะค่ะ และวันนี้ค่ะ บุคคลที่ทำงานตามออฟฟิศหรือสำนักงานหรือคนที่เกี่ยวข้องกับเครื่องถ่ายเอกสารแนนมีข้อมูลดีๆ ที่เป็นสาระแล้วก็เป็นประโยชน์ หลายคนตั้งข้อสงสัยรวมถึงตั้งคำถามค่ะว่าการทำงานในออฟฟิศนั้น แท้จริงแล้วมีอันตรายเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหน แล้วเครื่องถ่ายเอกสารนั้นจะส่งผลที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพร่างกายของเราหรือไม่ ติดตามได้ในช่วงนี้กับ Most Insight ค่ะ และอันตรายจากเครื่องถ่ายเอกสารนั้นเป็นเรื่องจริงค่ะ แต่ว่าจะมากหรือว่าน้อยนั้นขึ้นอยู่กับการใช้งานแล้วก็การปฏิบัติให้ถูกต้องนั่นเองค่ะ แล้วสิ่งที่เราจะสามารถพบได้จากเครื่องถ่ายเอกสารนั้นมีดังต่อไปนี้ลองฟังดูนะคะหนึ่งเลยค่ะก๊าซโอโซนนั้นถือว่าเป็นการทำให้เกิดการระคายเคือง และการสัมผัสก๊าซนี้เป็นเวลานานๆนั้นอาจจะส่งผลถึงเรื่องของระบบหายใจ แล้วก็ระบบประสาทของเราด้วยนั่นเองค่ะและข้อ2นะคะในเรื่องของฝุ่นผงหมึก ถือว่าเป็นส่วนประกอบของสารเคมีที่เป็นอันตราย รวมถึงเป็นสารที่อาจจะก่อให้เกิดมะเร็งด้วยก็ได้นะคะ และยังเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคภูมิแพ้นั่นเอง แต่ไม่ใช่โรคภูมิแพ้กรุงเทพนะคะ และ 3 ค่ะ แสงเหนือม่วงหรือว่า UV light ที่เราเห็นเวลาในเครื่องถ่ายเอกสารจะซีหลอกออกมาแล้วจะมีแสงวิ่งผ่านตัวเครื่องนั้นมันจะเป็นอันตรายต่อสายตาของเราค่ะ และการสัมผัสแสงจ้าเป็นเวลานานๆในช่วงของการถ่ายเอกสารนั้น จะเป็นสาเหตุให้เป็นอาการของการปวดตา แล้วก็ปวดศีรษะได้ด้วยค่ะ เรามาดูกันต่อเลยนะคะว่าความไม่ปลอดภัยที่ปรากฏออกมาทั้ง 3 อย่างนั้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของก๊าซโอโซน ฝุ่นผงหมึก หรือว่าแสงเหนือม่วงหรือ UV light นั้นจะเป็นอะไรกันบ้างฟังดูค่ะ เรามาเริ่มกันที่โอโซนจากเครื่องถ่ายเอกสารกันเลยนะคะ โอโซนจากเครื่องถ่ายเอกสารนั้นเกิดขึ้นจากการอัดแล้วก็ปล่อยประจุไฟฟ้าที่ลูกกลิ้งกระดาษ แล้วก็บางส่วนที่เกิดจากการปล่อยแสงเหนือม่วงจากหลอดไฟพลังงานสูงของเครื่องถ่ายเอกสาร แสงเหนือม่วงจะทำให้ก๊าซออกซิเจนรวมกันเป็นโอโซนได้ง่ายขึ้นค่ะ แต่ในสภาพปกติหรือในสำนักงานทั่วไป เจ้าโอโซนนี้จะสลายตัวเป็นออกซิเจนภายใน 2-3 นาที ซึ่งอัตราส่วนการสลายตัวจะขึ้นอยู่กับระยะเวลารวมถึงอุณหภูมิ ยิ่งอุณหภูมิสูงขึ้น การสลายตัวก็จะเกิดเร็วขึ้น การระบายอากาศแล้วก็พื้นวัตถุที่โอโซนจะสลายตัวสามารถสลายตัวได้ถึง 100 เท่าเลยทีเดียว หากสัมผัสถ่านที่มีประจุในเครื่องถ่ายเอกสารรุ่นใหม่ๆ มักจะมีแผ่นกรองประเภท Activate Carbon Filter เพื่อทำการสลายโอโซนก่อนจะปล่อยออกมา จึงมั่นใจได้เลยค่ะ ในเรื่องของความปลอดภัยนั้นมีมากขึ้นอย่างแน่นอน เรามาต่อกันที่ฝุ่นผงหมึกเลยนะคะ หรือว่าหมึกนั่นเองที่เราใช้ในเครื่องถ่ายเอกสาร โดยทั่วไปในปัจจุบันเครื่องถ่ายเอกสารที่เป็นระบบแห้ง ก็จะเป็นผงหมึกประเภทผงคาร์บอนดำ 10% ผสมกับพลาสติกเรซิน ซึ่งมีอันตรายต่อสุขภาพ เพราะฉะนั้นค่ะ จึงควรระมัดระวังในขณะเติมผงหมึก รวมถึงความสะอาดและการกำจัดผงหมึกที่ใช้แล้ว โดยควรทิ้งในภาชนะบรรจุมิดชิด และไม่ควรทิ้งลงในตะกร้า หรือถังขยะในสำนักงานนะคะ และการหายใจเอาผงหมึกเข้าไป ก็จะทำให้เกิดการระคายเคืองต่อระบบหายใจ มีการไอและจาม นอกจากนี้สารไนโตรไพรีน ซึ่งสามารถพบได้ในผงคาร์บอนดำ และสารไนโตรไตรฟลูออรีน ก็เป็นที่เข้าใจกันนะคะว่านี่แหละค่ะ คือสารก่อมะเร็ง และยังเป็นสารที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรม ที่จะมีผลต่อทารกในครรภ์ด้วย ผู้ที่มีหน้าที่ในการถ่ายเอกสารเป็นประจำ หรือผู้ที่มีหน้าที่เปลี่ยนถ่ายผงหมึก ควรจะได้รับการฝึกอบรมในเรื่องของความปลอดภัย ห้ามสัมผัสกับผงหมึก หลีกเลี่ยงการสูดเอาผงหมึกเข้าไป และในกรณีที่เครื่องถ่ายเอกสารนั้นมีปัญหา อย่างเช่น พบผงหมึกเปื้อนติดกระดาษเป็นจำนวนมาก ควรที่จะหยุดเครื่อง แล้วก็ติดต่อกับบริษัท เพื่อที่จะทำการซ่อมบำรุงในทันที รวมถึงยังมีสารเคมีอื่น ๆ ที่เราอาจจะพบได้ในเครื่องถ่ายเอกสาร ซึ่งได้แก่เซเลเนียม แคดเมียมซัลไฟด์ ซิงค์ไดออกไซด์ และโพลิเมอร์บางตัว แต่ก็ถือว่ามีจำนวนไม่มากค่ะ และประการสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือแสงเหนือม่วง หรือว่า UV light แสงเหนือม่วงนั้นจะแผ่รังสีออกมาจากหลอดไฟพลังงานสูงภายในเครื่อง ในขณะที่มีการถ่ายเอกสาร ซึ่งจะทำให้เกิดการอักเสบของกระจกตา แล้วก็จะมีผื่นคันตามผิวหนัง แต่ตามปกติแล้ว แสงเหนือม่วงจะไม่ทะลุผ่านกระจกที่วางเอกสารต้นฉบับออกมาได้ค่ะ เพราะว่ามีพลังงานที่ต่ำ แต่อันตรายจากแสงเหนือม่วงนั้นจะเกิดขึ้นได้ หากมองแสงที่ทะลุออกมาจากกระจก จะทำให้เกิดอาการปวดศีรษะแล้วก็แสบตาได้ค่ะ ดังนั้นในการถ่ายเอกสารทุกครั้ง ควรที่จะปิดฝาครอบให้มิดชิด แล้วก็ห้ามจ้องมองเลยแหละค่ะ และนอกจากในสิ่งที่แนนกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะ อันตรายที่เกิดขึ้นจากเครื่องถ่ายเอกสารยังมีอยู่อีกค่ะ นั่นก็คือเรื่องของความร้อนจากการถ่ายเอกสารเป็นเวลานานๆ รวมถึงสถานที่เราจะใช้ตั้งเครื่องถ่ายเอกสารต้องอยู่ในระบบที่ถ่ายเทได้สะดวกเป็นอย่างดีนั่นเองค่ะและรวมถึงเรื่องของเสียงด้วยนะคะ คุณผู้ชมรู้หรือไม่คะว่าเสียงจากเครื่องถ่ายเอกสารนั้นมีความดังถึง 80 เดซิเบลเลยทีเดียว ซึ่งอันตรายต่างๆ เหล่านี้เลยค่ะ จะทำลายสุขภาพของเราเวลาที่เราไปทำงานใกล้ๆกับเครื่องถ่ายเอกสาร ทีนี้เรามาดูนะคะในเรื่องของแนวทางการสร้างความปลอดภัย ถ้าเราจำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องถ่ายเอกสารแล้วเราควรมีวิธีการสร้างความปลอดภัยกันอย่างไรบ้างหนึ่งเลยนะคะ การถ่ายเอกสารทุกครั้งนั้นควรที่จะปิดฝาครอบให้สนิท แต่ถ้าหากว่าไม่สามารถปิดได้ ควรหลีกเลี่ยงการมองที่กระจกต้นฉบับค่ะ และข้อ 2 นะคะ ให้ติดตั้งพัดลมดูดอากาศเฉพาะที่ในห้องถ่ายเอกสารค่ะ ข้อ 3 นะคะ สวมถุงมือขณะที่จะเติมหรือว่าเคลื่อนย้ายผงหมึก ในกรณีที่จำเป็นควรจะใส่หน้ากากด้วยนะคะ เพราะว่าจะช่วยกันในเรื่องของฝุ่นเคมี แล้วก็เรื่องของเอกสารข้อมูลเคมีภัณฑ์นั้น ควรที่จะต้องมีการขอความรู้แล้วก็ข้อมูลจากผู้ผลิตและก็ผู้จำหน่ายค่ะ และข้อ 4 นะคะ ผงหมึกที่ใช้แล้วควรที่จะกำจัดลงในภาชนะที่ปิดมิดชิดค่ะ รวมถึงผงหมึกที่หกเลอะเทอะ หรือฟุ้งกระจายในขณะเติมผงหมึกนั้นก็จะต้องควรมีความระมัดระวังด้วยนะคะ และข้อ 5 ค่ะสำหรับการเลือกซื้อเครื่องถ่ายเอกสารที่มีระบบเติมผงหมึกที่ปลอดภัย และมีภาชนะบรรจุเศษผงหมึกภายในเครื่อง อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ควรใส่ใจทีเดียวนะคะ และอีกข้อหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของระบบการตัดการทำงานอัตโนมัติ เมื่อภาชนะบรรจุเศษผงหมึกเติมเต็มแล้วค่ะ ข้อ 6 ค่ะ ควรที่จะต้องมีการบำรุงรักษาเครื่องอยู่เป็นประจำและข้อต่อไปนะคะนั่นก็คือไม่ควรวางเครื่องถ่ายเอกสารในห้องทำงาน ควรจัดแยกไว้ในที่เฉพาะ หรือไว้ที่มุมห้อง ซึ่งจะต้องอยู่ไกลจากคนที่ทำงาน และจะต้องมีการระบายอากาศที่เหมาะสมด้วยค่ะ และข้อ 8 นะคะ ผู้ซ่อมบำรุงเครื่องถ่ายเอกสาร ควรจะมีการสวมถุงมือแบบใช้แล้วทิ้ง และในขณะที่ทำงาน ควรที่จะหลีกเลี่ยงการสัมผัสโดยตรงกับลูกกลิ้งในเครื่องถ่ายเอกสารค่ะ และข้อ 9 นะคะ ไม่ควรที่จะต้องทำงานถ่ายเอกสารทั้งวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของระบบทางเดินหายใจ และข้อสุดท้ายข้อที่ 10 ค่ะ ผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการถ่ายเอกสาร ควรได้รับการแนะนำแล้วก็การอบรมวิธีการใช้งาน การเปลี่ยนถ่านผงหมึก รวมถึงการกำจัดผงหมึกด้วย ฟังแบบนี้แล้ว บริษัทของคุณมีการปฏิบัติงานที่ถูกต้องและเหมาะสมมากน้อยแค่ไหนคะ เมื่อทราบถึงแนวทางในการรักษาความปลอดภัยในการใช้เครื่องถ่ายเอกสารกันไปแล้ว ทีนี้คุณผู้ชมลองมาตั้งข้อสังเกตดูนะคะว่าที่ทำงานหรือว่าออฟฟิศของคุณผู้ชมนั้น มีวิธีการในการดูแลรักษาเครื่องถ่ายเอกสาร และการใช้งานกับตัวคุณผู้ชมเองได้อย่างถูกต้องเหมาะสมมากน้อยแค่ไหน เอาเป็นว่าติ๊กถูกกันไปเป็นข้อๆเลยค่ะ หนึ่งเลยนะคะนั่นก็คือเครื่องถ่ายเอกสารนั้นสามารถที่จะจัดวางในที่ที่มีการระบายในเรื่องของการถ่ายเทอากาศได้เพียงพอหรือไม่ ข้อ 2 นะคะถ้าเครื่องถ่ายเอกสารอยู่ในห้องที่ปิดมิดชิดมีระบบการระบายอากาศเฉพาะที่ติดตั้งอยู่หรือไม่ และข้อ 3 นะคะมีพื้นที่ว่างๆรอบเครื่องถ่ายเอกสารเพียงพอสำหรับการไหลเวียนของอากาศและการอำนวยความสะดวกในการซ่อมบำรุงหรือไม่ ข้อ 4 ค่ะนั่นก็คือเรื่องของเครื่องถ่ายเอกสารมีการซ่อมบำรุงอย่างสม่ำเสมอเพียงพอหรือไม่ ข้อ 5 นะคะระดับความสูงของพื้นที่หน้างานของเครื่องถ่ายเอกสารนั้นอยู่ในระดับที่เหมาะสมหรืออยู่ในระดับที่สบายสำหรับผู้ใช้งานทั่วไปหรือไม่ซึ่งโดยตามปกติแล้วนั้นระดับที่สบายมากที่สุดก็คือระดับเดียวกับระดับข้อศอกหรือว่าต่ำกว่าเล็กน้อยนั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายข้อที่ 6 นะคะสำหรับการใช้สารเคมีทุกชนิดนั้นมีการจัดเตรียมเอกสารข้อมูลในเรื่องของเคมีภัณฑ์เอาไว้หรือไม่นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าหากคุณผู้ชมสามารถติ๊กถูกได้ทั้ง 6 ข้อแล้วก็ปลอดภัยสบายใจหายห่วงได้เลยนะคะว่าพื้นที่ในการทำงานของตัวคุณผู้ชมเองที่ทำงานหรือที่ออฟฟิศนั้นเหมาะสมแล้วกับการทำงานในเรื่องของเครื่องถ่ายเอกสารได้ด้วยเช่นเดียวกันและนี่ก็คือข้อมูลดีๆสาระดีๆที่แนนนำมาฝากประจำวันพฤหัสบดีกับเรื่องรู้ทันเทคโนโลยีนั่นเองค่ะทีนี้ก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนั้นตั้งใจกันทำงานรวมถึงทำงานให้มีความสุขในทุกๆวันทำงานที่เรารักรักงานที่เราทำเราก็จะ happy ทุกๆวันอย่างแน่นอนค่ะน่าเสียดายจริงๆนะคะที่วันนี้เวลาของ Most Insight นั้นหมดลงแล้วพบกับเรื่องราวดีๆที่มีสาระแล้วก็ประโยชน์ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีค่ะ
คำถามช่วง Most Variety ภาพยนตร์เรื่อง Need for Speed เปรียบการแข่งรถเหมือนอะไร MN1 ความท้าทาย MN2 ศิลปะ เลือกคำตอบที่ถูกต้องโดยพิมพ์ MN1 หรือ MN2 ส่งมาที่ 4689110 ครั้งละ 3 บาท ผู้ที่ตอบถูกจะได้รับรางวัลเป็นบัตรชมภาพยนตร์ 2 ใบ และบัตรโบว์ลิ่ง 2 ใบต่อ 1 รางวัลจำนวน 2 รางวัล